อัปเดตสไตล์ใหม่กับเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาว ลายใหม่สุดฮิตจากเกาหลีผ้าดีใส่สบายมีให้เลือกถึง 3 สี 4 ไซส์พลาดไม่ได้ สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวมีซิปสำหรับผู้หญิงที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ ด้วยดีไซน์ยอดฮิตจากเกาหลีผ้าคุณภาพดีใส่สบายพร้อมกระเป๋าสองข้างให้ความสะดวกสบาย เสื้อโค้ทที่ทั้งหรูหราและทันสมัยเหมาะสำหรับทุกโอกาส เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวมีซิปสำหรับผู้หญิงมาในลายใหม่ที่กำลังฮิตในเกาหลี ให้คุณได้สัมผัสกับความนุ่มสบายของผ้าคุณภาพดีมีให้เลือกถึง 3 สี 4 ไซส์ เหมาะกับทุกการใช้งานไม่ว่า จะเป็นการสวมใส่ในวันสบายๆ หรือในโอกาสพิเศษต่างๆ สินค้าพร้อมส่งทุกชิ้นกดสั่งได้เลย โปรดตรวจสอบชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้องก่อนกดยืนยันการสั่งซื้อ สินค้าไม่รับเปลี่ยนหรือคืนในกรณีที่ลูกค้ากดยืนยันการสั่งซื้อแล้ว ขนาดอาจคลาดเคลื่อน 3-5 เซนติเมตร กรุณาเปรียบเทียบตารางไซส์ก่อนกดสั่งซื้อค่ะ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะ